สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเปียกเลยนะคะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ในช่อง นั่นก็คือช่อง ZABB MAK นะคะ ทุกคนก็เป็นอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ เกี่ยวกับการทำอาหารการครอบครัวอะไรแบบนี้ ก่อนดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ZABB MAK ด้วยนะคะทุกคนโอเคไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรค่ะ เราก็จะทำเมนูนี้เลยค่ะทุกคน มันก็เป็นก๋วยจั๊บพร้อมปรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็ในซองก็จะมีเส้นค่ะ เส้น แล้วก็นี่กระเทียมเจียวแล้วก็พริกตำนะคะ แล้วก็ผงน้ำซุป โอเค วางไว้ก่อน แล้วก็จะมีเนี่ยเขาเรียกหมูยอค่ะ อันนี้คือเราแยกนะคะ เราซื้อจากท้องตลาด คือซื้อจากท้องตลาดหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะนะคะ แล้วก็ต้องเอาน้ำเปล่ามาต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็เทผงน้ำซุปลงไปนะคะ ทุกคน เดือดเราก็เทผงน้ำซุปลงไปเลยค่ะ ผงน้ำซุปตุ๊บโห โอเค หมดแล้วค่ะทุกคน เราคนค่ะ เพื่อให้ผงละลายเร็วขึ้น คน แล้วก็จะออกเป็นสีเหลืองค่ะโหน้ำซุปหอมได้ที่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ใส่เส้นปึ๊บ แล้วก็จะเป็นเส้นนะ โอเค ได้แล้วค่ะ ขึ้น แล้วก็จะมาคนนะคะ
คนเพื่อให้เส้นไม่ติดกันนะคะ
คนเพื่อให้เส้นไม่ติดกัน
เดี๋ยวพอเส้นลอยแล้วก็เป็นขาวขาวใสทั้งหมดเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นได้เลยค่ะ
พอเส้นเริ่มใสนะคะ เราก็จะใส่หมูยอเลยค่ะ และระดับก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าจะเอาเยอะขนาดไหนแล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะ หมดถ้วยนี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้หมูยอ
ใกล้ๆเลยค่ะ
โอเค ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ หมดแล้วค่ะโอ้โห
เดี๋ยวประมาณ1 นาทีเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจัดจานกันเนาะ
น่ากิน <laughs> แล้วเราก็เทหอมเจียวใส่เลยค่ะอึ๊บ โอเค ได้แล้วนะคะ นี่ ก็จะแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็พริก
พริกนี่ก็คือตามความชอบเนาะ
ตามความชอบแกะไม่ได้บ้างคะเพื่อนๆทุกคน นี่ก็คือก๋วยจั๊บนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ โอเค งั้นก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วขอตัวไปทานกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องใหม่ของเราด้วยนะ บ๊ายบาย